สวัสดีสมาชิก K-ZONE Channel ทุกคน รวมทั้งสมาชิกใหม่ทุกคนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็มีข่าวดีนะคะ จะแจ้งให้กับสมาชิกทุกคนเลยนะคะ ส่วนใครอยากรู้ว่าข่าวดีที่แอดจะแจ้งในวันนี้มีอะไรบ้างนะคะ ตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ และก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะสำหรับข่าวดีที่แอดจะแจ้งในวันนี้นะคะ ก็คือทางแพลตฟอร์มนะคะ เอ็น เอ็ม เอส MMS นะคะ เขาก็ได้เปิดโอกาสนะคะ ให้คนไทยนะคะ ได้สมัครสมาชิกฟรีนะคะ โดยปกติแล้วการที่จะสมัครนะคะ ก็คือต้องเสียเงินนะคะ รหัสละ ห้าสิบ บาทนะคะ อันนี้ตอนที่แอดสมัครนะคะ แอดจ่ายเงินไป สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ถึงจะสมัครได้นะคะหลังจากสมัครแล้วนะคะ เราก็ไม่ต้องทำอะไรนะคะ ถ้าเราไม่อยากแนะนำเพื่อนนะคะ เราไม่ต้องทำอะไรนะคะ ระบบมันจะรันออโต้ให้ให้เราเองนะคะ คือเราจะมีรายได้นะคะ ทุกคนเลยนะคะ ที่สมัครเข้ามานะ อันนี้นะคะ เป็นยอดเงินของแอดนะคะ แต่ตอนนี้แอดยังถอนไม่ได้นะคะ เพราะว่าแอดได้ยืมเงินทางระบบมานะคะ สองหมื่น กว่าบาทนะคะ แอดต้องใช้หนี้ตรงนี้หมดก่อนนะคะ แอดถึงจะถอนเงินได้นะคะสำหรับนะคะ แพลตฟอร์มนี้นะคะ เขาเปิดโอกาสให้สมาชิกได้สมัครฟรีนะ ถ้าใครสนใจนะ ย้ำนะ ถ้าใครสนใจ แอดจะรับทีละ สิบ คนนะคะ เพราะว่าแอดต้องทำการขอพินนะคะ ก็คือขอลิงก์ในการสมัครนั่นเองนะคะเห็นไหมคะ ว่าแอดขอมาแล้วนะคะ สิบ นะคะ สิบ ลิงก์นะ ดังนั้นสมาชิกคนไหนที่สนใจที่จะสมัครนะ ระบบทำเงินอัจฉริยะนะคะ ตั้งใจฟังให้ดีนะคะ แอดจะรับทีละ สิบ คนนะ หลังจาก สิบ คนแล้วแอดก็จะทำการขอพินใหม่อีกครั้งนะคะสำหรับสมาชิกที่ต้องการจะสมัครนะคะ ฟังดีๆนะคะ แอดจะอธิบายครั้งเดียวนะคะ เพราะว่าถ้าคนเข้าไปในกลุ่มแล้ว แอดจะส่งลิงก์ให้นะคะ ส่งลิงก์สมัครให้นะคะ แอดจะทำการเปิดกลุ่มรอนะคะ นี่ค่ะ ชื่อกลุ่มสมัครฟรีนะคะ สี่ วันสุดท้ายนะ สมาชิกทุกคน สี่ วันสุดท้ายวันนี้เป็นวันแรกนะคะ หลังจากนี้แล้วเขาจะปิดรับนะคะ ปิดรับคนไทยนะคะ จากนั้นเขาก็จะไปเปิดที่ต่างประเทศนะคะ เขาจะรับคนต่างประเทศแล้วนะคะ สมาชิกนะที่สนใจจะสมัครนะคะ ฟังให้ดีนะคะ ให้สมาชิกเข้ากลุ่มมานะคะ จากนั้นก็ให้ทักแอดนะ แล้วก็แอดจะบอกให้ทักส่วนตัวนะคะ หลังจากที่ทักส่วนตัวแล้ว แอดก็จะให้ลิงก์ไปนะคะ นี่นะคะ อันนี้แอดก็จะส่งลิงก์ไปให้นะ แอดจะส่งให้ทีละคนนะคะ อันนี้แอดขอมาแล้วสิบ สิบลิงก์นะคะ แอดจะส่งให้ทีละคนนะคะ ฟังดีๆนะคะ สมาชิกที่แอดส่งลิงก์ให้นะคะ สมาชิกที่แอดส่งลิงก์ให้นะคะ สมาชิกต้องทำการถ่ายรูปก่อนนะคะ สำคัญมากนะคะ เพราะว่าถ้าเราสมัครแล้วถ่ายรูปไม่ผ่านนะคะ เราก็จะสมัครไม่สำเร็จนะคะ ต้องสมัครใหม่นะคะ ก็คือให้เราถ่ายรูปหน้าตรงนะคะ ถ่ายรูปหน้าตรง แล้วก็เขียนบนกระดาษนะคะ เอ สี่ นะคะ ด้านหลังนี้นะคะ อาจจะหาสกอตเทปเลยมาแปะนะคะ เพื่อจะให้เห็นบัตรประชาชนตรงนี้นะคะ เต็มๆนะคะ เห็นชื่อเราชัดนะคะ ตรงนี้เขียนว่า MMS นะคะ ด้านล่างก็คือเป็นเบอร์โทรศัพท์ของเราที่ใช้สมัครนะคะ ตรงนี้สำคัญมากนะคะ ส่วนใหญ่คนจะไม่ผ่านก็คือรูปภาพนี่แหละค่ะ ไม่ผ่านนะคะ ก็คือให้เห็นหน้าเราชัดนะคะ จะให้เพื่อนนะคะ ให้ญาติถ่ายให้ก็ได้นะคะ จากนั้นหรือว่าจะถือก็ได้นะคะ ถือถือรูปบัตรประชาชนก็ได้นะคะ ก็คือเป็นรูปเราถ่ายคู่กับบัตรก็ได้นะ ถ้าใครไม่ไม่ทำแบบแบบฟอร์มที่แอดบอกนะคะ ให้เราถือบัตรประชาชนนะคะ ก็คือให้เห็นหน้าเราแล้วก็บัตรประชาชนชัดเจนอย่างนี้ก็ได้นะคะ จากนั้นก็ให้เรานะคะ เขียนกำกับตรงภาพนี้นะคะ ว่า MMS นะคะ แล้วก็เบอร์โทรของเรานะคะ อย่าลืมนะสมาชิก ถ้าใครกลัวแบบไม่ผ่านก็ให้ทำเหมือนแอดก็ได้นะคะ ที่แอดบอกนะคะ ก็คือเนี่ยค่ะแบบนี้เลยนะคะ ให้เห็นชื่อให้ชัดนะคะ ตรงนี้นะคะ สมาชิกนะ หลังจากถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะ แอดก็จะทำการส่งลิงก์ให้นะคะ สมาชิก สมาชิกต้องถ่ายรูปเตรียมพร้อมก่อนนะคะ เพราะว่าระยะเวลาในการสมัครนี้นะคะ ค่อนข้างจำกัดนะคะ หลังจากที่แอดส่งลิงก์ให้นะ ก็จะมีเวลาประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ สามสิบ นาทีนะคะ สมาชิกนะ เมื่อแอดส่งลิงก์ให้แล้วนะคะ ให้สมาชิกกดที่ลิงก์นะคะสองช่องนี้นะ สมาชิกไม่ต้องทำอะไรนะคะ มันจะรันให้เองนะคะ สามช่องนี้เนี่ย ตรงนี้จะเป็นสปอนสปอนเซอร์นะคะ ก็คือเป็นของแอดเองนะคะ ที่สำคัญอยู่ตรงนี้นะคะ ชื่อนามสกุลของสมาชิกนะคะ เป็นชื่อภาษาไทยนะ ชื่อนามสกุลภาษาไทยนะคะ ตรงนี้เป็นชื่อยูทของเรานะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ผสมกับตัวเลขนะ ตรงนี้เป็น password นะคะ รหัสผ่านนะคะ สองช่องนี้จำไว้ให้ดีๆนะคะ เพราะว่าเวลาเข้าระบบนะคะ เราต้องกรอกสองตัวนี้นะคะ ถ้าใครลืมนะ ก็จะยุ่งยากนิดนึงนะคะ ก็จะเข้าระบบไม่ได้นะ เวลาจะเข้าไปเช็คว่าเราสมัครผ่านหรือไม่ผ่านนะคะ ตรงนี้เป็น เลขบัตรประชาชนของเรานะคะ เลขบัตรประชาชนของเรานะคะ หน้าบัตรนะคะ ตรงนี้เป็นเบอร์ติดต่อนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เหมือนที่แอดบอกนะคะ เป็นภาพถ่ายที่เราถ่ายคู่กับบัตรนะคะ หน้าตรงหน้าบัตรให้ชัดเจนนะคะ สามารถมองเห็นรายละเอียดได้นะคะ จากนั้นนะคะก็กดคำว่าสมัครสมาชิกได้เลยนะคะ หลังจากที่สมาชิกสมัครสมาชิกแล้วนะคะ ก็ลองล็อกอินดูนะคะ ถ้าล็อกอินแล้วนะคะ ถ้าล็อกอินแล้ว เข้าไม่ได้นะคะ ก็แสดงว่าการสมัครยังไม่สมบูรณ์นะคะ ถ้าเข้าได้นะคะ ถ้าเข้าได้นะ เราก็จะล็อกอินเข้าสู่ระบบแบบง่ายๆเลยนะคะ อันนี้ของแอดก็ run นะคะ run auto สาม สามชั้นแล้วนะคะ ของแอดขึ้นแผนสามแล้วนะคะ อันนี้ระบบจะ run อัตโนมัตินะคะ จะเป็นแผงผังอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ แผน A แผน B ในส่วนนี้แอดจะไม่อธิบายมากนะคะ เดี๋ยวในส่วนรายละเอียดนะ มันจะ เดี๋ยวแอดจะแจ้งในกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ดังนั้นสมาชิกคนไหนที่สนใจนะ อยากจะสมัครเว็บนี้นะคะ สมัครฟรีนะ ปกติแล้วต้องเสียเงินนะคะ สมัครฟรีจากนั้นก็คอยให้ระบบ run auto นะคะ ทุกคนจะมีรายได้นะคะ และนะคะ ของ MMS นี้นะคะ เขาได้ผลิตเหรียญด้วยนะคะ เป็นเหรียญ MMS นะคะ ตอนนี้ราคาเหรียญอยู่ที่ แปดร้อยสิบเก้า บาทนะคะ แอดก็ได้รับไป เก้า เหรียญนะคะ ตอนสมัครนะ อยู่ในกระเป๋า Trust Wallet นั่นเองนะคะ อยู่ในกระเป๋า Trust Wallet นั่นเองนะคะ อันนี้แอดได้ฟรีนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เหรียญเขายังไม่ขึ้นกระดานนะคะ อนาคต ก็ขึ้นแน่นอนนะคะ ตอนนี้ราคาเหรียญขนาดยังไม่เข้ากระดานเทรดนะคะ ยังมาแล้วราคา แปดร้อยสิบเก้า บาทนะคะ สมาชิกที่สนใจนะ อยากจะสมัครนะ ขั้นแรกเลยนะคะ ให้เข้ากลุ่มมานะ ให้เข้ากลุ่มมาแล้วก็แจ้งแอดว่าสมัคร เอ็น เอ็ม เอส นะคะ แล้วก็ ทักแอดมานะ แอดจะส่งลิงก์ให้ ที่สำคัญเลยนะคะ สมาชิกห้ามลืมนะ ก็คือภาพถ่าย สมาชิกต้องถ่ายรูป ให้ผ่านก่อนนะคะ สมาชิกต้องถ่ายรูปแบบนี้ให้ผ่านก่อนนะคะ แล้วก็ทำตามที่แอดบอกนะคะ วิธีสมัครนะคะก็คือ นะคะแอดได้แจ้งไปแล้วนะ ดูคลิปให้จบนะคะ ไม่งั้นสมาชิกจะไม่เข้าใจนะคะ ตรงนี้เป็นชื่อนามสกุลภาษาไทยนะ อันนี้เป็น ยุทธนะคะ ยุทธของเรานะคะ ก็คือภาษาอังกฤษผสมกับตัวเลขนะ อันนี้เป็น password นะคะ เมื่อตั้งแล้วสองตัวนี้จำให้ดีนะคะ เพราะว่าต้องใช้ล็อกอินเข้าระบบนะคะ ตรงนี้เป็นเลขบัตรประชาชน สิบสาม ตัวนะ อันนี้เป็นเบอร์ติดต่อ ตรงนี้ให้เรา add ภาพที่เราถ่ายคู่กับบัตรประชาชนนะคะ ที่เราถ่ายไว้นะ จากนั้นก็กดสมัครได้เลยนะคะ ถ้าใครสมัครผ่านแล้วแอดจะให้ไลน์กลุ่มเพื่อจะเข้าไปอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นกลุ่มคัดกรองการสมัครของแอดนะคะอ่ะถ้าใครสนใจนะ ก็ เข้ากลุ่มมานะคะ แอดจะรับ สิบ คนก่อนนะคะ ทีละ สิบ คนนะ หลังจาก สิบ คนเสร็จแล้ว แอดก็จะ เปิดรับทีละ สิบ คนนะคะ เพราะว่าแอดต้องใช้เวลาในการขอพินนะคะ เพราะว่าพินมันต้องขอนะคะ ทุกคน ไม่ใช่ว่าเราจะได้ สมัครทีเดียวแบบเยอะๆไม่ใช่นะคะ แอดต้องขอพินนะคะหนึ่งพินสมัครได้หนึ่งคนนะคะ แต่ละคนก็แอดจะส่งให้ทีละคนนะคะ โดยปกติแล้วสมาชิกที่จะสมัครเข้ามานะคะ ระดับ ระดับสามพินนี้ต้องใช้เงินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ แต่ทางนี้ทางเว็บเขาเปิดให้สมัครฟรีนะคะ แอดว่าสมาชิกไม่ควรจะพลาดโอกาสนะคะ เพราะว่าในอนาคต สมาชิกจะได้เงินฟรีๆเลยนะคะ หลายหมื่นนะคะ อันนี้เป็นแผนในอนาคตนะ แอดจะแจ้งทีหลังนะคะ แต่ตอนนี้แอดจะพูดถึงเรื่องสมัครสมาชิกก่อนนะคะ ถ้าใครสนใจนะ ก็ถือว่าเว็บนี้เป็นอนาคตนะคะ เป็นเงินเก็บของเรานั่นเองนะ ถ้าใครสนใจก็เข้ากลุ่มมานะคะ สมาชิกที่สนใจต้องดูคลิปให้จบนะคะ เพราะว่าเข้ากลุ่มมาแอดจะไม่อธิบายการสมัครแล้วนะคะ เพราะว่าแอดได้แจ้งในคลิปแล้วนะ โอเคค่ะ สมาชิกคนไหนที่สนใจก็เข้ากลุ่มมานะ จากนั้นทักแอดนะคะ อย่าลืมว่าถ่ายรูปคู่กับบัตรให้เรียบร้อยนะคะ แล้วค่อยกดสมัครสมาชิกนะคะ โอเคค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ แอดฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ